สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับมีพี่โด เดี๋ยวปิดน้ำพุให้อาหารปลาก่อนครับพี่น้อง มา ว่าสิไปตอกลักไอ้ล้อมลวด ปูว่า เดี๋ยว ให้รถเขามาอัดเฟืองก่อนว่าซั่น ให้รถเพิ่นมาอัดเฟืองก่อนนะครับเดี๋ยวมันสิมีหม่องลงนะครับพี่น้อง อัดเฟืองก่อนแล้วจังค่อย เพราะว่าตอนนี้รถอัดเฟืองมาตอนนี้กำลังอัดอยู่หน้านั่นครับ อัดอยู่หันนะ นั่นครับรถอัดเฟือง นะกำลังเรียนอัดเฟืองอยู่ครับ หมูอ้วน หมูอ้วนไอ้อ้วน นอนเล่นอยู่นี่ละเดี๋ยวให้อาหารปลาก่อน พี่โดเหมือนจะรู้ว่าเราจะทำอะไรนะครับ เดินมานอนรอแล้ว พี่โดมานอนรอแล้วครับ เบิ่งครับพี่น้องกบผม เบิ่งกบครับ เอิ้นป้าก่อนเอิ้นป้าก่อน มาเด้อมาเด้อมาแล้วครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มาแล้วมาแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงก็ว่ายมาเลยเออคือหูแท้ นาน มาเด้อมาเด้อ ครับ เอิ้นให้มันคุ้นเสียงครับ มาเด้อมาเด้อ มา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  มาเร็ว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 กินอาหารเร็วมามามา มาแล้วมาแล้ว โปนโปนทยอยมาแล้ว นี่นี่นี่ นี่ยืนเบิงครับ <laughs> ลูกพี่โดยืนเบิง ยืนเบิงซื่อๆใครตัวน้ำลายไหลพร้อมเนี่ย ยืนเบิงน้ำลายไหลพร้อมเออพี่น้องปลานิล ปลานิลกับปลาทับทิมใหญ่เร็วขนาด เบิ่งครับ เต่าน้อยตัวนั้นไปหลีอยู่ไสเนาะพี่น้อง เต่าน้อยตัวนั้นปล่อยลงบ่อนี่แหละครับ เอ ย บักหมู บักหมู เห่าหยังล่ะหมู เห่าควาย บักหมูเห่าควาย พุ้น เพิ่นเห็นควายอยู่พุ้นพี่น้อง เพิ่นเห่าควาย พุ้น พุ้น น้าเพิ่นเอาควายออกมาผูกนาแล้วครับ เออ อย่าเห่าเหรอ อย่าเห่า บัดทองคำบ่เห่าเด้ เออ อย่าเห่าเพิ่น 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 เอ้ย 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 เห่าควายแหม เออ เอ้ย คักขนาด เอ้ย หอนพร้อมพุ้น พุ้นน่ะ ทำท่าเก่งแท้ดอก มาแล้วครับ ปลาเริ่มมาแล้วครับ แต่ว่าก็ยังตื่น ยังตื่นคนอยู่พี่น้อง เออ เงียบ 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 ลูกเงียบ นี่ มาแล้วพี่น้อง เว้ย เพิ่นใหญ่เร็วขนาดครับ นี่ กินแบบกินไปเรื่อยๆ นะ กินแบบบ่ฟ้าว แต่ว่าก็มีโตที่มาถ่ากินอาหารนำกบอยู่เด้ นะ ถ่ากินอาหารนำกบ ไปหาอาหารกบครับ กบอยู่นี่ มีถ้ำมันอยู่นี่ มีไงมันอยู่นี่ หมอนั่นลงไปลอยอีกแล้ว อ่องลอง อ่องลองอยู่ ให้เจ้าลอยอ่องลอง นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวที่สอง นั่นตัวที่สาม พุ้นตัวที่สี่ เข้าไงอยู่อีกประมาณแปดโตครับ แล้วก็อยู่รอบๆ บ่อไปอีก พุ้นไปทางแถวกอบัวก็มีครับ อยู่แถวกอข่าในมุมนั่นก็มีครับ กบหลายครับ กบเหลือหลาย โอ้ มาแล้ว เออ เห็นอาหารแล้วกระโดดใส่ แต่ว่าพอแต่กระโดดมาพ้อตัวใหญ่แล้ว ถอยยาวๆ เลย <laughs> อ้าว คือถ้าเพิ่นกินบ่หมดนี่ก็สิเอาไม้ดัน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 ลงนะครับ ให้มันลงไปหาให้ปลากินนะ เป็นอาหารปลาต่อ สำหรับกบ ปีนี้ขุนไว้ครับ เดี๋ยวหลังจากเดือนมีนาสิเพาะแบบเป็นจริงๆจังๆนะครับพี่น้องให้ตัวแม่พวกนี้เพิ่นไข่โอ้ยปูดปูดปูดออกมาแล้วตัวหนึ่งออกจากถ้ำมาแล้วพูนพูนปาดเพิ่นอยู่ในถ้ำพี่น้อง อยู่ในถ้ำใต้สายยางนี่คานบุดบัดบุดบัดบุดบัดออกมาองหนึ่งนี่คักขนาด โดวะความสุขของโดครับ คือการได้นั่งได้ยืนจองมองจ้องมองกบปวดนะห้องพร้อมไหนขากบอกบข่อยห้องแบบนี้เขาเอิ้นว่าห้องอยู่ในหูคอครับ ห้องแบบบ่ออกเสียง <laughs> ห้องอยู่ในหูคอนะขากบออ้าวเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ เดินทางกลับบ้านแล้วครับพี่น้องเมิดเมิดเมิดงานแล้วปีนี้สำหรับทีมงานรถเกี่ยวครับ นี่รถขน มาปีนี้3คันครับ ไปละ2หุ่นคันหนึ่งยังจอดอยู่ถ่ารถมาขนอยู่ครับถ่าเทรลเลอร์มาขนอยู่3คันครับ เสร็จสิ้นภารกิจของปีนี้นะครับ พี่น้องกลับไปเขาก็สิไปล้างจอดซ่อมบำรุงนะครับสำหรับรถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวนวดเขาครับพี่น้องก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามรับชมคลิปต่อไปครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีสกอนในพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ